อะไร
เอ้า แมนมานั่งทำอะไรตรงเนี้ยเราท็อปอ่ะไม่มาเหรอ
ไม่มา ไม่รู้เหรอ เมื่อวานไม่ได้มาทำงานนะดิ
ทำไมอ่ะ
ก็พี่ท็อปอะดิ อยู่ๆก็มาลาไปพักร้อน แมนเลยต้องมานั่งทำงานเนี่ย
บัญชีเนี่ยนะ
ใช่ เนี่ยจาก หัวหน้าพ็อปตำแหน่งใหญ่โตต้องมานั่งทำบัญชีอะไรก็ไม่รู้ แล้วบริษัทอะไรก็ไม่รู้ว่าทำงานกันงงๆเดี๋ยววันหนึ่งนะแม่จะไปทำตัวงงๆแล้วนั่งอยู่ตรงนั้นอะเป็น
โห
CEO พนักงาน
แต่เลย
ว่าแต่ เรื่องเรายังไง
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องนั้นน่ะ
เรื่องอะไร
เอ้าก็ที่เขาลือกันน่ะจริงเปล่า
หรือว่า
มุกกับพี่บี้
อืมไม่มีอะไรหรอกก็ แค่คนทำงานร่วมกันน่ะ พี่บี้เขาไม่ได้คิดอะไรกับเราหรอก อืม ไม่มีอะไร
นั่นไง กูว่าแล้วให้มาร์คแม่งมั่ว
อืม
แต่มุกคิดอย่างนั้นก็ดีแล้วอะ แมนก็ไม่อยากให้คนในออฟฟิศมองมุกไม่ดีเหมือนกัน แล้วช่วงนี้พี่บี้แกก็เครียดเรื่องบริษัทด้วยมีแต่รายจ่าย ไม่อยากให้แกต้องมากังวลเรื่องเล็กๆของพวกเรา
อืม
สวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ พิเศษ เดี๋ยวจะมีน้องฝึกงานมาใหม่
ใครครับ
พี่บอกเลยคนเนี้ยแมนต้องชอบแน่ๆ ชอบแน่นอน
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพน้องเอี่ยมยิ้มมายิ้มหมุนตัวครับหมุนตัว หันหลัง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 เลยหันหลังไปเลยหันหลัง
เฮ้ยมึงถ่ายน้องให้มันดีๆหน่อยดิ
กูถ่ายมาตั้งกี่รุ่นแล้วไอ้มาร์คมึงอย่าเถียงกู
มันไม่ได้ นี่เอาไปมึงดูกู ถ่ายรอบเดียวพอนะ
มึงถ่ายดิอ่ะ แล้วมึงยืนตรงๆไม่เป็นไง โอ้ สัตว์ มึงเล็งจนตามึงเขแล้วเนี่ย โอ้มึงนี่แม่งขี้เก๊ก
อ่ะ
ทำเป็นเซียนอ่ะยิ้มน้องแอบดีมากครับ
เฮ้ยพี่เท่
มึงกวนกู
ไอระหว่างนี้ผมขอถามอะไรอย่าง
พักก่อนพักก่อน
ไอ ที่เขาบอกว่าห้ามรักกันในออฟฟิศเนี่ย มันมีตั้งแต่ตอนไหนผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้ไอ้มาร์กอย่างมึงอะไปรู้อะไร เขามีกันมาตั้งนานแล้วไอ้กฎเนี้ย
ปีไหน
2018ตั้งแต่บริษัทเกิดเลย
คือห้ามรักกันเลยเหรอ
ห้ามรักกัน
แล้วอย่างนี้เด็กฝึกงานก็ ไม่มีสิทธิ์เลยเหรอ
เด็กฝึกงานก็ห้าม
แล้วนั่นเหี้ยอะไรจะซัดกันอยู่แล้ว
เฮ้ยไอ้บอล มึงห่างกัน1 เมตรห่างกันห้ามแตะเนื้อต้องตัวกันอย่างนี้อย่าไอ้อย่ากูเห็นนะ
แล้วอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้อย่าจับเสื้อกัน
ได้หนูจับอะไรอะ
ห้ามจับ
จับแก้มได้ปะ
ไม่ได้ ไอ้บอลมึงห้ามรักกันที่นี่มาเป็นกฎไอ้บอล
เอาแล้วถ้าหนูรักพี่ได้ไหม
งั้นกูไม่ให้มึงผ่านนะ ไม่ได้ห้ามรักพี่
ถ้าหนูรักพี่แบบ
You don't love me ฮะ No
สงสัยค่ะพี่เท่
สงสัยอะไร
แล้วถ้าเลิกงานเงี้ยหนูก็จับกันได้แล้ว
เลิกงานก็ห้ามหยุด จะคบกันได้คือต้องฝึกงานจบไปแล้ว ถ้ายังฝึกงานอยู่ห้ามคบกัน
ผมไม่ได้ทำอะไรเสียหายซะหน่อยก็แค่ถ่ายรูปอ่ะ
และถ้าวันไหนมึงงอนกันมา
อะไรวะ
แล้วมึงก็มาแบบ ไม่จริงจังกับงานอ่ะพระบอล
ไม่ใช่น้องมาถ่ายรูปแล้วมันงอนอะไร
เดี๋ยวมันโกรธกันอ่ะสมมุติว่ามึงมาเอาโกรธกันกูให้ไอบอลไปคุยงานกับเจนไอ้นี่งอนกันอยู่ไม่คุยกันแล้วกูจะได้งานไหมมาร์ค เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ไง
แล้วหนูงอนพี่ได้ไหม
ไม่ได้ ห้ามงอน
แล้วเราทำอะไรได้มั่งอะ
ห้ามทำอะไรทำงานอย่างเดียว
ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหยุดเราไปทะเลกัน ไปเดินชมหาดสวยๆพระอาทิตย์ตก
ไอบอล มึงห้ามสร้างบรรยากาศ มึงห้ามแบบวาดฝันให้เขาเชื่อมึงอะ
พี่เท่ระวัง
อะไร
น้ำเยอะมากเลยอะพี่
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนี้ห้ามพูดจาทะลึ่ง ห้ามพูดเลย ไอ้มาร์กเนี่ยเขินแล้วเห็นไหมเนี่ย
จำได้ใช่ไหม
จำได้ครับน้องบีนมข้น
ความจำดีความจำดี เนี่ยน้องบีเขาก็ คือพอดีอ่ะวันก่อนเพื่อนของพ่อพี่เขากำลังหาที่ฝึกงานให้ลูกสาว
อ่า
แล้วก็แบบหลายๆบริษัทเขาก็ปิดไม่รับฝึกงานละ แต่ของเราก็ยังเปิดอยู่
ครับ
ก็ เห็นว่าลูกสาวเขากำลังเรียนสายนี้พอดีก็เลย อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็มาฝึกงานที่นี่เลยแล้วกัน อือฮึแต่บังเอิญกว่านั้นไม่คิดว่าจะเป็นน้องบี เออ
ก็หลังจากหลงมาวันนั้นนะคะหนูก็รู้สึกว่าอยากจะมาทดลองฝึกงานที่นี่ เพราะว่าที่นี่ดูเป็นกันเอง แลดูอบอุ่นน่าฝากเนื้อฝากตัว อยากให้พี่ๆแนะนำและให้คำปรึกษาบีด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ครับ
มุกเป็นไรอ่ะ อ่าพี่ครับแล้วน้องบีเขาฝึกตำแหน่งอะไรฮะ
อืม เออ จะฝึกทั้งทีก็ พ่อก็ฝากไว้ด้วยพี่ว่าต้องเป็นตำแหน่งที่มัน ได้ทำงานคุ้มๆหน่อยสำคัญหน่อย แต่ น้องบีอยากฝึกอะไรอ่ะ
อืม งั้นน้องบีขอฝึกตำแหน่งดูแลพี่บี้ได้ไหมคะ
ฮะ
วันนี้ขอฝึกตำแหน่งดูแลพี่บี้ได้ไหมคะ
อ่ะ มัน น้องบีลองจริงๆบริษัทเรามันมีตำแหน่งเยอะมากเลยตัดต่อก็มีถ่ายก็ได้ prop ก็ได้
ครับ
มีหลายตำแหน่งนะ แม่ลองคิดดูก่อน
อืน้องบีคิดมาจากที่บ้านแล้วอะค่ะว่าน้องบีอยากได้ตำแหน่งนี้พี่บี้อย่า ขัดขืนหนูเลยนะคะหนูอยากได้ตำแหน่งนี้จริง
อืม พวกถ้า จะใกล้เคียงอันนี้สุดก็น่าจะเป็นตำแหน่งเลขาครับน้องบี
ๆว่าแต่ใครจะเป็นคนฝึกงานบีล่ะคะ
มุก เดี๋ยว มุกสอนงานน้องเขาหน่อยแล้วกันว่าจะให้ทำอะไรยังไงบ้าง อันนี้พี่มุกนะครับเดี๋ยวเขาจะเป็นคนดูแลน้องบีเอง
ค่ะ อืม พี่มุกคะบีขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
สู้ๆนะ
ทำไมบรรยากาศมันแปลกๆวะ
หนักหน่อยนะ
อ๋อสู้ไหวค่ะหนักกว่านี้ก็ได้ค่ะ
อย่าพัดให้กันออกมาห่าง1 เมตร
กูก็ไม่เข้าใจอยู่ดีทำไมถึงรักกันไม่ได้
โอ้ยไอ้หมามึงจะสงสัยอะไรนักหนา รักไม่ได้คือรักไม่ได้
ทำไมวะ
ก็เป็นกฎแต่มึงก็ต้องเข้าใจ
เป็นคนน้องเลยแล้ว ถ่ายตั้งแต่เช้าแล้วไอ้เวรเอ้ย
เดี๋ยวก็เสร็จก็มึงเสือกอยากได้เป็นวิดีโอ
ข้าวยังไม่น้อยยังไม่ได้กินข้าวกันเลย
ถ้าถ่ายรูปเสร็จตั้งแต่เที่ยงแล้ว อยากจะเป็นวิดีโอห้าวจังเลยมึงเนี่ย
ทำไมเป็นวิดีโอแล้วทำไมมันรักกันไม่ได้เหรอ
มันก็ไม่เกี่ยวกับความรักมึงจะวนมาอีกแล้วบริษัทต้องซื้อทีวีมาให้มึงอ่ะมึงอยากให้วิดีโอน้องเนี่ยต้องซื้อทีวีมาอีกบริษัทจะเจ๊งอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะบริษัทไปเจ๊งแล้วทำไมจะรักกันบ้างไม่ได้ไง
รักไม่ได้มามันเป็นโกฎอ่ะเปลี่ยน ก้าวเข้ามา
ก้าวเข้ามาแล้วก้าวเข้ามาแล้วมันรักกันไม่ได้มันเป็นเรื่องของหัวใจอะเท่
กูรู้มันเป็นเรื่องของหัวใจ แต่ว่าเรื่องงานก็ต้องแยกกันไง มันรักกันไม่ได้ ห้ามรักกันในออฟฟิศนี้ ห้ามมีความรัก ไม่เว้นแต่ว่าใคร
เฮ้ยบี
เฮ้ยเก้า
บี บีเป็นไรไหมบี
เฮ้ย บี เก้า
บีเป็นไรไหมบี
บี บี นี่มึงสองคนเป็นอะไรกันเนี่ย โอ้ยมึงตามกูทำไมมาร์ค
อยากเทพแบบมึงมั่ง
มึงทำงานอยู่อีพิกไทม์ใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วก้าวฝึกงานกับพี่
ใช่ค่ะ
นี่ไม่รู้กฎกันเหรอ ว่าที่นี่เขาห้ามคบกันอะ สรุป เราเป็นอะไรกัน
พวกเราเป็นแฟนกันครับ
แมนมาก ถ้างั้น กฎแม่งก็ต้องเป็นกฎว่ะ มันต้องมีคนหนึ่งออก บวก ออกเหี้ยอะไรมึงก็ยังอยู่
ผมจะรับผิดชอบเรื่องนี้เองครับ แต่ว่า ผมอยากให้ก้าว ได้ฝึกงานที่นี่ต่อ ผมจะเป็นคนออกจากการฝึกงานนี้ครับ
เฮ้ย มาเอาแฟนมึงไปด้วย กดแม่งก็ต้องเป็นกฎว่ะ มันต้องมีคนหนึ่งออก
ผมจะรับผิดชอบเรื่องนี้เองครับ ผมจะเป็นคนออกจากงานฝึกงานนี้ครับ
พาแฟนมึงไปกินยาซะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำงานไม่ไหว
แล้วกดแล้วพี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูปิดเรื่องนี้เอง ไปได้แล้วรออะไรอ่ะ ไม่ใช่มึง มึงมานี่ ดูแลกันให้ดี
ขอบคุณครับ
รีบไป
พี่เต้ถ้างั้น ผมกับนี่ก็
ไม่ได้ มึงห่างกัน1 เมตร ห่างกันห้ามจับมือห้ามส่งสายตาห้ามสร้างบรรยากาศห้ามตัวให้ที่กัน แยกกันนี้แยกแยก แยกเอามือออก ผู้หญิงห้ามด้วยแยกออกกันแยกออกแยกออก แยก ไอ้ เฮ้ย ไปเลยไป ไล่ออกแม่งให้หมด ไปแล้วต้องบอก
พี่มุกคะพอดีว่าบีชงกาแฟมาให้พี่บี้อะค่ะไม่ทราบว่าพี่บี้เขาทานหวานไหมคะ
ปกติพี่บี้กินช้อนเดียวอะน้ำตาล
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ พี่บี้คะบีชงกาแฟมาให้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
บีใส่น้ำตาลแค่ช้อนเดียวนะคะเพราะว่าไม่อยากให้พี่บี้ทานหวานมากบีเป็นห่วงสุขภาพอะค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างคะ
รสชาติดีนะเนี่ย
บีเพิ่งหัดชงเมื่อกี้เองนะคะ
เฮ้ยทำเป็นเล่นไป
จริงๆจริงๆค่ะ
บาริสต้าที่เปิดร้านได้เลยนะเอาไหมหน้าสตูสักร้านไหม
<laughs>
คาเฟ่
จริงๆแล้วอ่ะบีทำอะไรได้มากกว่าการชงกาแฟนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า พี่บี้จะสนใจหรือเปล่าพี่บี้จะสนใจหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยพี่บี้ขอโทษค่ะเดี๋ยวบีหาอะไรมาเช็ด
อืม
เฮ้ย เลอะหมดเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่บี้คะ
ขอบคุณค่ะพี่มุกเดี๋ยวบีเช็ดให้นะคะพี่บี้ เลอะหมดเลยอะค่ะ วันหลังกินช้าๆก็ได้นะคะไม่ต้องรีบ เลอะหมดเลย แล้วตรงไหนอีกไหมคะ
อุ้ย อุ้ย อืม อุ้ยเออตรงนั้นพี่เช็ดเองก็ได้
โอเค ขอโทษค่ะ
พี่บี้คะ ถ้าเกิดว่าพี่บี้มีน้องบีดูแลอยู่แล้วเดี๋ยวมุกขอออกไปเคลียร์งานลูกค้าข้างนอกแล้วกันนะคะ
ช่วยเช็ดค่ะ เลอะหมดเลย
น้องบีเดี๋ยว พี่ว่าพอก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดดีกว่ามันน่าจะฝังลึกแล้วอะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
แมน
ครับ
เดี๋ยว ฝากจ่ายงานให้น้องด้วยนะว่าน้องทำอะไร
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดก่อน พี่แมนช่วยดูนะ
โอเคค่ะ
เอ่อ พี่บี้ให้ทำอะไรได้บ้างครับ เออ เช็ดเลยครับ เช็ดเลยครับ
โอเคโอเค
เช็ดเลยครับ ไม่เห็นเซ็กซี่แบบเมื่อกี้เลย
เช็ดเองนะคะ
มุก
ค่ะพี่บี้
คือว่า พี่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่บี้ พี่บี้ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้ค่ะ หนูว่าหนูเข้าใจ
มันพูดไม่ได้จริงๆว่ะ